โอ้โอ้เดี๋ยวจับตัวมันก่อนครับ มันมาเนี่ยพี่น้องเตรียมสองครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง เตรียมสองครับพี่น้อง
สวัสดีตอนแรงๆครับพี่น้อง มือจะพามาใส่เบ็ดครับเนี่ยล่องล่องทางครับพี่น้อง เป็นเบ็ดโฟมเด้อพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ เหยื่อทากสั่งมามื้อนี้ครับนี่ ครับ มาลองเบิ่งจักยี่สิบกว่าหลังพี่น้อง เดี๋ยวตอนใส่บ่าวปูสิบ่ไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยว มาลุ้นน้ำกันมื้อเช้าเลยครับ ว่าจะมานบ่ครับพี่น้อง
วะ
มา
ที่เจ้าทาง
มาพอลุงตกปลาพอดีพี่น้องเออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เออลูกหลานตลอดทั้งเส้นนั้นลิ้นแม่
ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่าเอ้าจัดไปลุง
เออ มาขอปลาไปเยอะไปกิน
<laughs>
ให้ลูกให้หลานได้ไปเยอะไปกินยัดกี่ที่กินน้ำหลวงหลาน
เออหมานเถอะละบัดนี้ ผมก็เสียเพชรแล้วว่าหั่นนะครับมาพอลุงตกปลาพอดี
โอ้ยกูไม่อยากอายถึงไล่ที่
ลุงนั่งตกปลาครับพี่น้องผมก็เสียเบ็ดแล้วว่าหั่นนะ
แล้วมากินของก็อีบางบ่ายสองบ่ายสาม
นี่ครับ เสียเบ็ดไปยี่สิบกว่าหลังนี่ สองสามคนนั่งอยู่นี่นะเพิ่นมาตกซุมื้อแล้วพี่น้องลุงอยู่นี่ละบ่ไปไสดอก
ก็มึงไป
ใส่บ่วงถือขึ้นหนูเลย
ก็ใส่บ่วงก็ถือขึ้นหนู
มาถือตาเลียก
บ่ถือแตะเลขแค่นั้น <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พามายามเบ็ดโฟมครับ ลงไว้ว่าน มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับว่าจะมีความหมานบ่ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่น้อเนาะ โอ้ย หลังแรกก็ หืม ไปเลยพี่น้อง เงียบครับ พี่น้อง หลังแรกก็เงียบแล้ว เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไป เก็บก่อนครับพี่น้องอยู่กันต่อครับพี่น้อง หลังนี้มีดึงเด้อพี่น้อง มีดึงครับ มีดึงครับหลังนี้ พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ปลาหยังครับพี่น้อง ปลาหยังมาลุ้นนำกันโอ้ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ งามเลยครับพี่น้อง โอ้ยอย่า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  อย่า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  อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ยงามๆเลย โอ้ ใส่สวยครับ เออ พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่โอ้ยงามแถบปลาคอตัวนี้ไหม แถบแรกครับพี่น้อง เก็บคนครับมันมาแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ได้ยินเสียงดินครับพี่น้อง โอ้ย โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้ว โอ้ดินแห้งกันว่ะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ ดินแห้งแท้ โอ้เดี๋ยวจับตัวมันก่อนครับ มันมาแล้วพี่น้องเตรียมสองครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง เตรียมสองครับพี่น้อง มันมันพี่น้องนี่ เกือบรุดครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเขาเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจะรุดครับ โอ้โห มันหมายมาแล้วพี่น้อง เตรียมสองครับงามๆครับเบ็ดก็จะหมดแล้วพี่น้อง เก็บกันครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปร่วมหยอดกัน เงียบปิดครับ ไปครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปร่วมหยอดกันครับ ร่วมหยอดครับพี่น้อง นี่ครับมาหอดบ้านแล้วใส่สวยๆเลย โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ใส่งามครับ เหยื่อทาก ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง บ่าวปูอีสานนะครับกับสิพาไป ลงเบ็ดใส่อีกหรือสิพาเฮ็ดหยังนะครับฝากติดตามให้เด้อครับพี่น้องเพื่อเปลี่ยนกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ